ถามค้านพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับประเด็นอะไรได้บ้างที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับรูปคดีของเราหรือทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามวันนี้ผมจะอธิบายสิบประเด็นที่สามารถใช้ในการถามค้านพนักงานสอบสวนให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับก็กลับมาอยู่ในช่วงของ Lawyer Tip เทคนิคทนายความที่ผมจะเอาสาระน่ารู้แล้วก็เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานของทนายความเนี่ยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาเป็นพยานอาชีพที่เขาขึ้นศาลตอบคำถามเป็นประจำอยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ไม่มีการเตรียมตัวไม่มีแนวทางที่ดีเนี่ยโอกาสที่จะถามให้เกิดประโยชน์กับรูปคดีเป็นไปได้ยากนะครับหลายๆคนเวลาจะขึ้นถามก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องถามอะไรถามประเด็นไหนฟังคลิปนี้จนจบนะครับคุณจะได้สิบไอเดียสิบแนวทางในการถามค้านพยานพนักงานสอบสวนที่จะเกิดประโยชน์กับรูปคดีของคุณไปติดตามรับชมได้เลยครับข้อแรกเลยนะครับคือการถามว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจงใจไม่สอบสวนพยานบุคคลที่เป็นพยานสำคัญในคดีทั้งนี้ตามหลักกฎหมายนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่งประกอบมาตราหนึ่งสามสามแล้วก็หนึ่งสามสี่วรรคสี่เนี่ยหลักมันมีอยู่ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีอำนาจแล้วก็มีหน้าที่ในการสอบสวนพยานทุกปากทุกฝ่ายที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยเป็นคนกระทำความผิดหรือสามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้สอบแค่ว่าจำเลยมีความผิดนะต้องสอบด้วยว่าพยานคนไหนที่จะยืนยันได้ว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดก็ต้องสอบด้วยทีนี้ในการสอบสวนเนี่ยสมมติว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเลือกสอบเฉพาะพยานของฝ่ายผู้เสียหายพยานที่เห็นว่าจำเลยกระทำความผิดพยานคนกลางพยานของฝ่ายจำเลยที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดกับเลือกละเลยที่จะไม่สอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่จำเลยเนี่ยได้ร้องขอให้พนักงานสอบสวนสอบพยานคนนี้คนนี้คนนี้แล้วแต่พนักงานสอบสวนไม่เลือกสอบบอกผมมีหน้าที่เอาคุณเข้าคุกอย่างเดียวถ้าสอบคนนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าคุณบริสุทธิ์สิผมไม่เอาพนักงานสอบสวนหรือคนรุ่นเก่าบางคนก็ยังคิดแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าการที่พนักงานสอบสวนปฏิบัติแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้การสอบสวนเสียไปทั้งหมดจนจะเป็นเหตุให้ยกฟ้องแต่มันก็ทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพนักงานสอบสวนปากนี้นะครับว่าสอบสวนโดยจงใจที่จะเลือกปฏิบัติเลือกข้างไม่ให้ความเป็นธรรมกับจำเลยน้ำหนักเราก็ต้องมากขึ้นนะครับซึ่งก็มีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมเอาขึ้นให้ดูอยู่เยอะนะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าในชั้นสอบสวนระวังรูปคดีเตรียมตัวอย่างดีอย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับทนายความในชั้นสอบสวนเนี่ยถ้าเกิดเราขอให้พนักงานสอบสวนสอบสวนพยานแล้วพนักงานสอบสวนไม่สอบเนี่ยนะครับถึงแม้เราจะไปบังคับให้เขาสอบไม่ได้แต่เราสามารถเอามาใช้ถามค้านได้ครับว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ให้ความเป็นธรรมกับเราพนักงานสอบสวนไม่น่าเชื่อถือรูปคดีของโจทก์ก็อาจจะตั้งอยู่บนพื้นฐานการทำงานโดยอคติของพนักงานสอบสวนก็สามารถทำลายน้ำหนักของฝ่ายตรงข้ามไปได้ครับอย่างที่สองนะครับคือพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบพยานบุคคลแล้วนะแต่สอบไม่ครบถ้วนกระบวนความมีการสอบสวนในลักษณะที่เอาผิดจำเลยอย่างเดียวไม่สอบสวนข้อมูลเชิงลึกไม่สอบสวนประเด็นที่เป็นพิรุธข้อสำคัญไม่สอบถามถึงเหตุผลที่มาที่ไปของคำเบิกความนะครับทั้งนี้จะต้องไปดูระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดีนะครับบทที่ห้าว่าด้วยการถามปากคำพยานตั้งแต่ข้อสองสี่ห้าถึงสองห้าสี่เนี่ยระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดีเนี่ยเขาจะวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า เมื่อคุณเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยคุณจะสอบพยานคุณจะมีหลักเกณฑ์มีกระบวนการมีวิธีการยังไงบ้างที่จะสอบปากคำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับรูปคดีเพื่อที่จะอำนวยความยุติธรรมเช่นคุณต้องสอบที่มาที่ไปของการให้การนะครับคุณต้องสอบรายละเอียดว่าเอ้ยมีใครอยู่ในเหตุการณ์ใครเห็นเหตุการณ์ร่วมกับผู้เสียหายด้วยนะครับที่มาที่ไปที่ผู้เสียหายมาให้เหตุมาเห็นเหตุการณ์เป็นยังไงถามเห็นเหตุผลประกอบเพื่อแสดงให้เห็นความน่าเชื่อถือของพยานแต่ถ้าเกิดพนักงานสอบสวนไม่ทำตามระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดีเหล่านี้นะครับถึงแม้จะไม่ได้ทำให้การสอบสวนเสียไปนะครับแต่มันแสดงให้เห็นถึงความไม่มีประสิทธิภาพความที่เป็นข้อพิรุธนะครับที่รีบสรุปด่วนเชื่อผู้เสียหายโดยไม่ฟังความให้ละเอียดก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราสามารถเอามาใช้ถามค้านได้ซึ่งเวลาเราจะถามค้านประเด็นนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้เอาระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดีที่บอกว่าขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยไปไล่ดูเลยว่าการสอบสวนพยานของผู้พนักงานสอบสวนเนี่ยได้ทำถูกต้องตามระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดีเนี่ยครบถ้วนไหมถ้าเขาทำไม่ครบถ้วนเนี่ยน้ำหนักความน่าเชื่อถือของการสอบสวนนั้นย่อมน้อยลงความน่าเชื่อถือของพนักงานสอบสวนคนนั้นก็ย่อมน้อยลงครับอย่างที่สามนะครับคือพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่รวบรวมเอกสารพยานวัตถุหรือการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เป็นประเด็นสำคัญในคดีมาให้เข้าสู่สำนวนสอบสวนนะครับทั้งนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยมีอำนาจตามที่กฎหมายกำหนดเลยนะครับที่จะรวบรวมพยานเอกสาร ค้นตรวจยึดเอกสารหลักฐานกล้องวงจรปิดเอกสารสำคัญจากทางบริษัทเอกชนค้นยึดตัวมาหรือแม้กระทั่งมีอำนาจในการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับตรวจคราบเขม่าตรวจลายมือชื่อตรวจลายพิมพ์นิ้วมือถ้าในคดีนั้นเนี่ยการตรวจพิสูจน์ก็ดีหรือพยานเอกสารพยานวัตถุก็ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สามารถพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของจำเลยได้เช่นจำเลยบอกว่าผมไม่ได้เข้าไปในที่เกิดเหตุเลยตรวจลายมือผมไหมนะครับในที่เกิดเหตุในทรัพย์สินที่เสียหายเนี่ยมันไม่มีลายมือผมแน่นอนนะครับหรือผมไม่เคยไปทำอนาจารเขาเลยคุณเอ่อไม่ได้ไปกระทำชำเราเขาเลยคุณตรวจได้เลย ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับไม่เคยมีอยู่ในตัวผมนะครับหรือผู้ต้องหาบอกว่าท่านครับช่วยไปขอกล้องวงจรปิดตรงนี้หน่อยเขาไม่ให้ผมกล้องวงจรปิดเนี่ยจะยืนยันได้ว่าผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุพยานเอกสารตัวนี้จะยืนยันได้ว่าผมไม่กระทำความผิดแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยเลือกปฏิบัติไม่ยอมตรวจพิสูจน์นะครับคล้ายๆกับหลักพยานบุคคลเนี่ยไม่ยอมตรวจพิสูจน์ไม่ยอมขอพยานเอกสารให้เราไม่ยอมขอพยานวัตถุให้เราเอาแต่จะสอบสวนให้เรามีกระทำการกระทำความผิดอย่างเดียวเนี่ยนะครับแน่นอนมันทำให้น้ำหนักความน่าเชื่อถือของรูปคดีของฝ่ายโจทก์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของพนักงานสอบสวนเนี่ยน้อยลงและความน่าเชื่อถือของพนักงานสอบสวนก็น้อยลงด้วยครับทั้งนี้รวมไปถึงความบกพร่องในการส่งตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นส่งเอกสารตัวอย่างไปไม่มากพอมีลักษณะการเก็บข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการทุจริตในการส่งตรวจพิสูจน์ซึ่งในโอกาสหน้าเนี่ยผมจะมาพูดถึงถึงเรื่องการถามค้านพยานผู้เชี่ยวชาญไปพร้อมกันต่อไปนะครับต่อมาข้อที่สี่นะครับคือการความบกพร่องในการจัดทำเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับทั้งนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยมีอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามสองนะครับ ที่จะทำเอกสารหลักฐานต่างๆเพื่อประกอบการสอบสวนคดีเช่นแผนที่เกิดเหตุรูปถ่ายที่เกิดเหตุบันทึกการชี้รูปบันทึกการชี้ตัวนะครับถ่ายทำภาพจำลองภาพจำลองแผนที่เกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยมีอำนาจทำเพื่อให้คดีมันชัดเจนขึ้นตามมาตราหนึ่งสามสองแต่ถ้าเกิดว่าเอกสารหลักฐานเหล่านั้นเนี่ยทำมาแล้วมันมีข้อพิรุธมีข้อบกพร่องคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงถ่ายรูปที่เกิดเหตุก็ไม่ถ่ายมาครบทุกมุมถ่ายตอนคนละวันคนละเวลากับเวลาเกิดเหตุนะครับปัจจัยแสงไฟไม่เหมือนกันนะครับสถานที่ก็มีการปรับแต่งปรับเปลี่ยนแผนที่ที่เกิดเหตุก็ทำไม่ถูกต้องกับความเป็นจริงนะครับคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงแบบนี้เราก็สามารถที่จะถามค้านถึงเรื่องเอกสารต่างๆที่ไม่ถูกต้องเพื่อทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือครับทั้งของตัวพนักงานสอบสวนแล้วก็เอกสารหลักฐานต่างๆเหล่านั้นได้นะครับทั้งนี้ต้องไปดูระเบียบตำรวจเกี่ยวกับคดีเช่นเดียวกันใช้หลักการเดียวกันเลยคือระเบียบตำรวจคดีข้อสองหกห้าถึงสองหกแปดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแผนที่ที่เกิดเหตุกับการถ่ายรูปที่เกิดเหตุนะครับระเบียบว่าไว้ว่าการถ่ายรูปต้องถ่ายให้ชัดเจนแค่ไหนต้องมีลักษณะการถ่ายเป็นยังไงระเบียบการทำแผนที่จะต้องทำยังไงถ้าไม่ทำให้ถูกต้องตามระเบียบนั้นๆเนี่ยนะครับน้ำหนักความน่าเชื่อถือของเอกสารนั้นก็ย่อมลดน้อยถอยลงนะครับรวมไปถึงการชี้รูปชี้ตัวผู้ต้องหาด้วยซึ่งประเด็นต่างๆผมก็เคยได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการถามค้านในประเด็นเหล่านี้ลองไปดูกันได้รวมไปถึงเอกสารอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชี้รูปของกลางบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีนะครับเอกสารทำให้การที่มีลักษณะการแก้ไขโดยไม่ชอบมีพิรุธมีการเปลี่ยนแปลงวันที่มีการแก้ไขเนื้อหาเหล่านี้ก็สามารถทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของรูปคดีฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีเลยนะครับต่อมาข้อที่ห้านะครับคือแสดงให้เห็นว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีกระบวนการสอบปากคำที่ไม่ชอบเช่นการข่มขู่การจูงใจการล่อลวงการทำร้ายเพื่อให้พยานให้การอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้จำเลยรับสารภาพนะครับเช่นสอบปากคำยาวนานต่อเนื่องสิบเอ็ดชั่วโมงไม่ต้องเจอหน้าใครเอาพนักงานสอบสวนมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันสอบเยอะๆแบบนี้นะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นการกระทำโดยมิชอบเพื่อให้ผู้ต้องหาเขาไม่ไหวจนต้องรับสารภาพนะครับหรือข่มขู่ว่าเฮ้ยถ้าไม่รับติดคุกนะผมมีพยานหลักฐานอยู่ในมือเพียบเลยนะมีกล้องวงจรปิดนะมีคนเห็นคุณอย่างนี้อย่างนั้นไปหลอกลวงเขาทั้งนั้นที่ความจริงมันไม่ได้มีพยานหลักฐานอย่างนั้นนะครับหรือบอกว่าเฮ้ยรับสารภาพเนี่ยนะเดี๋ยวผมกันไว้เป็นพยานไม่โดนดำเนินคดีหรอกรับเข้ามาก่อนนะครับหรือบอกว่าถ้าเกิดไม่รับสารภาพนะจะจับทั้งบ้านเลยจับยันลูกเลยจับยันเมียจับพ่อจับแม่ไปทั้งบ้านเลยจะรับไม่รับนะครับประมาณนี้อันนี้คือถ้าเกิดมีข้อมูลในการถามค้านแล้วได้ข้อมูลได้ข้อมูลปรากฏตามนี้ทำให้การชั้นสอบสวนนะครับที่เป็นผลร้ายกับเราก็อาจจะรับฟังไม่ได้แล้วความน่าเชื่อถือของพนักงานสอบสวนก็ย่อมลดลงนะครับต่อมานะครับคือการถามค้านถึงขั้นตอนวิธีการสอบสวนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับตัวอย่างเช่นไม่มีการแจ้งสิทธิ์ว่าสิ่งที่เขาให้การเนี่ยมันจะเป็นผลร้ายกับตัวเขาเองสามารถเอามาใช้ในชั้นศาลได้ไม่มีการบอกว่าเฮ้ยสามารถเอาญาติเข้ามาฟังการสอบสวนได้ไม่มีบอกว่าสามารถให้ทนายความเข้ามาได้ไม่จัดทนายให้ในคดีที่ไม่ต้องมีทนายความนะครับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาโดยชอบสอบสวนเด็กไม่มีสหวิชาชีพไม่มีการบันทึกวิดีโอ ต่างๆเหล่านี้นะครับมันทำให้การสอบสวนเนี่ยน้ำหนักมันลดลงไอ้ข้อเท็จจริงส่วนที่เป็นผลร้ายของกับเราก็อาจจะรับฟังไม่ได้แต่ไม่ไม่ได้ถึงท่านทำให้คดีเนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องยกเว้นแต่การแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยถ้าแจ้งไม่ครบแจ้งไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็อาจจะถือว่าไม่มีอำนาจฟ้องได้ต่อมาข้อที่เจ็ดที่ก็จะเป็นประโยชน์กับเราอย่างมากเลยคือการถามค้านให้พนักงานสอบสวนเนี่ยรับข้อเท็จจริงรับพยานเอกสารรับพยานวัตถุหรือรับพยานบุคคลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราจะเอามาสืบภายหลังหรือจะเอามาเป็นประโยชน์กับการต่อสู้คดีของเรานะครับทั้งนี้เพราะถือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นคนกลางเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือถ้าพนักงานสอบสวนรับข้อเท็จจริงอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น
พยานรู้ใช่ไหมว่านายกเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนายขอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือให้รับข้อเท็จจริงว่าเขามีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนพยานรู้ใช่ไหมมีการโอนเงินคืนไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมหรือการให้รับข้อเท็จจริงอย่างใดอย่างหนึ่งพยานเอกสารพยานวัตถุอะไรอย่างหนึ่งที่อยู่ในความรู้เห็นอยู่ในความเชี่ยวชาญของพนักงานสอบสวนแล้วเขาสามารถยืนยันได้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถถามค้านเพื่อพนักงานสอบสวนรับข้อเท็จจริงเพื่อที่ว่าเวลาเราจะมาสืบต่อไปเนี่ยนะครับน้ำหนักน่าเชื่อถือของเราก็มากขึ้นเพราะยาพยานฝ่ายโจทก์เนี่ยเบิกความลับหรือเบิกความเจือสมแล้วนะครับซึ่งผมก็เคยได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วต่อมาอย่างที่แปดนะครับคือการถามค้านเพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ยชี้ให้เห็นว่าพยานที่ให้การในชั้นศาลเนี่ยพูดไม่จริงพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่สอบพยานมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกับเวลาเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นพยานฝ่ายผู้เสียหายหรือพยานฝ่ายผู้ต้องหานะครับเพราะฉะนั้นถ้อยคำที่พยานเนี่ยให้กับพนักงานสอบสวนไว้ในต้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากปรากฏในคำพิพากษาศาลฎีกาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าในชั้นศาลเนี่ยพยานไม่ว่าจะเป็นพยานของฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยก็ดีที่ให้การไว้ในชั้นสอบสวนเนี่ยนะครับให้การแตกต่างไปจากคำให้การชั้นสอบสวนของตนเองนะครับอันนี้น้ำหนักก็จะน่าเชื่อถือน้อยลงผมยกตัวอย่างเช่นผู้เสียหายเนี่ยนะครับอยู่ดีๆก็มาเบิกความว่ามีนายกมีนายขออยู่ในที่เกิดเหตุด้วยทั้งทั้งที่ในชั้นสอบสวนเนี่ยไม่เคยกล่าวถึงนายกนายขอที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับแบบนี้เราก็อาจจะถามพนักงานสอบสวนได้ว่าวันนั้นเนี่ยคุณถามผู้เสียหายแล้วใช่ไหมว่ามีใครอยู่ในที่เกิดเหตุที่เห็นเหตุการณ์บ้างด้วยพนักงานสอบสวนบอกว่าใช่ครับผมตอบถามแล้วเขาก็ได้เอ่ยชื่อนายกนายขอไหมไม่นะครับผมถามย้ำเขาหลายครั้งแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ด้วยเลยแบบนี้นะครับไอ้ถ้อยคำของผู้เสียหายเนี่ยนะครับที่มาบอกว่านายกนายขออยู่ในที่เกิดเหตุร่วมกับตนเองด้วยมันก็มีน้ำหนักน่าเชื่อถือลดลงนะครับธรรมดาแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยจะเบิกความหลังที่สุดอยู่แล้วนะครับพยานของฝ่ายโจทก์เนี่ยจะเป็นคนมาเบิกความก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะพนักงานสอบสวนมาปิดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังคำเบิกความโจทก์อยู่นะครับเราต้องดูว่าพยานแต่ละปากเนี่ยเบิกความแบบไหนมีอะไรที่เบิกความขัดแย้งกันในข้อสาระสำคัญกับสิ่งที่เขาให้การในชั้นสอบสวนนะครับเราก็ต้องเอาสิ่งที่เขาให้การขัดแย้งกันในข้อสาระสำคัญนั้นน่ะมาถามจี้พนักงานสอบสวนเพื่อให้เห็นถึงความไม่น่าเชื่อถือของพยานปากนั้นใช้หลักเกณฑ์เดียวกับการถามค้านพยานคู่นะครับว่าจะต้องเป็นการขัดแย้งกันในข้อสาระสำคัญที่ผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับอย่างที่เก้าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นแนวทางในการทำงานของทนายความจำเลยที่ดีนะครับคือ ถามค้านให้เห็นว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาได้รวบรวมพยานเอกสารพยานวัตถุได้มีการสอบพยานบุคคลอะไรไว้แล้วซึ่งในพยานเอกสารพยานวัตถุหรือพยานบุคคลนั้นเนี่ยอาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีของฝ่ายจำเลยอาจจะทำให้เห็นได้ว่าจำเลยไม่กระทำความผิดแต่พนักงานอัยการเนี่ยไม่อ้างส่งเอกสารหลักฐานหรือได้อ้างส่งพยานบุคคลเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาเป็นพยานฐานในหลักฐานในชั้นศาลอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ว่าความหรือขึ้นศาลในคดีอาญาพนักงานสอบสวนเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วเขามีอำนาจรวบรวมพยานเอกสารพยานวัตถุพยานบุคคลที่จะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีความผิดหรือบริสุทธิ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาสอบสวนเนี่ยเขาจะสอบสวนเป็นภาพใหญ่หลักฐานมีอยู่สิบชิ้นพยานบุคคลมีอยู่สิบปากแล้วเขาก็ส่งทั้งหมดเนี่ยให้กับอัยการนะครับทีนี้อัยการเวลามาขึ้นศาลเนี่ยสมมติว่าพยานหลักฐานสิบอย่างพยานบุคคลสิบปากเนี่ยอัยการเนี่ยนะครับก็อาจจะเลือกส่งแค่เจ็ดอย่างสืบพยานแค่ห้าคนไม่ยอมส่งทั้งหมดนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะชี้ให้เห็นว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดอาจจะกระทบรูปคดีของอัยการอัยการก็เลยไม่อยากจะอ้างส่งพยานบุคคลหรือพยานเอกสารเหล่านั้นมานะครับเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจำเลยเราสามารถสันนิษฐานได้นะครับจากการนำสืบว่าเฮ้ยพนักงานสอบสวนเขาน่าจะสอบพยานปากนี้ไว้แล้วนี่ทำไมโจทก์ไม่เอาสืบนะครับอัยการโจทก์ไม่เอาสืบให้พนักงานสอบสวนเขามีการขอกล้องวงจรปิดไปตรงนี้แล้วนี่ทำไมไม่เออฝ่ายโจทก์ไม่นำสืบนะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถถามค้านพนักงานสอบสวนได้ว่าเฮ้ยคุณไปสอบตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมคุณได้ข้อเท็จจริงมาใช่ไหมว่าคุณไปสอบในกในในกที่เป็นแพทย์บอกว่าลักษณะการทำร้ายเนี่ยไม่ถึงขั้นสาหัสนะคุณไปสอบในคอเนี่ยเขาบอกว่าในคอบอกว่าไม่เห็นจำเลยในที่เกิดเหตุนะเฮ้ยคุณไปดูกล้องวงจรปิดคุณไปดูพยานเอกสารตรงนี้แล้วได้ข้อเท็จจริงมาว่าอย่างนี้นะเราสามารถสอบอย่างนี้ได้นะครับถึงแม้ว่าเราไม่มีอำนาจไปบังคับให้พนักงานอัยการเขาส่งสืบพยานคนไหนได้หรือไม่มีอำนาจบังคับให้พนักงานอัยการเขาส่งเอกสารหลักฐานตอนสืบพยานได้แต่เมื่อคุณได้ข้อมูลดิบจากพนักงานสอบสวนแล้วนะครับเราสามารถเอาไปทำอะไรได้เราทำได้สองอย่างนะครับคือเรารู้แล้วว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีการสอบพยานบุคคลอะไรไว้ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับรูปคดีของเรานะครับเราก็อาจจะออกหมายเรียกพยานบุคคลนั้นมาสืบเป็นพยานของเราเองส่วนพยานเอกสารพยานวัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่อัยการไม่ยอมอ้างส่งเราใช้วิธีการแก้ปัญหาทำยังไงผมเคยทำคลิปไปแล้ว ใครเป็น เอฟ ซี แฟนแฟนแท้ต้องตอบได้นะครับเราสามารถทำคำร้องขอให้ศาลเรียกสำนวนสอบสวนมาประกอบการพิจารณาได้เมื่อสืบพยานเสร็จเนี่ยนะครับผู้พิพากษาก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะอัยการส่งเอกสารไม่ครบนี่นะพนักงานสอบสวนเขาบอกอยู่ว่าเขาสอบไปไว้ตั้งเยอะแยะทำไมคุณส่งให้ศาลดูแค่นี้ไหนไหนเรียกเอาสำนวนสอบสวนทั้งสำนวนมาให้ศาลดูหน่อยสิเดี๋ยวศาลวินิจฉัยเองนะครับผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วไปดูกันได้เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราสามารถใช้ถามค้านพนักงานสอบสวนให้เป็นประโยชน์กับรูปคดีได้นะครับต่อมาข้อที่สิบข้อสุดท้ายเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าสลดใจในในกระบวนการยุติธรรมบ้านเรามากเลยนะครับก็คือกรณีที่พนักงานสอบสวนเนี่ยถูกอำนาจแทรกแซงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับหลายๆคนที่อยู่ในวงการอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาเนี่ยก็คงรู้นะครับว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยหลายๆครั้งก็ตกเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจมีอิทธิพลคนที่มีเงินคนที่มี เป็นนักการเมืองที่มีอำนาจคนที่มีความใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจผู้มีเงินเนี่ยนะครับบางทีก็ไปบีบไปสั่งพนักงานสอบสวนนะครับให้สอบสวนคดีแพ่งให้เป็นคดีอาญาให้ใส่ร้ายคนอื่นนะครับให้สอบสวนเข้าข้างจำเลยให้สอบสวนเข้าข้างผู้เสียหายนะครับไปเชื่อผู้เสียหายโดยที่ไม่ดูพยานหลักฐานอะไรเลยฝ่ายจำเลยจะให้การอะไรก็ข่มขู่ขัดขวางนะครับไม่ยอมสอบพยานบุคคลไม่ยอมสอบพยานเอกสารไม่ยอมรวบรวมพยานอะไรเลยนะครับสอบสวนแบบเข้าข้างอย่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจนซึ่งข้อมูลตรงนี้เราจะได้มาจากการที่เราถามค้านข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอย่างที่ผมบอกนะครับ สุดท้ายเราถ้าเกิดเรามีข้อมูลมีเชิงลึกเช่นฝ่ายตรงข้ามมีความสนิทสนมกับนักการเมืองผู้ใหญ่ในท้องที่นะครับมีอำนาจอิทธิพลรู้จักกับผู้กำกับเอ่อรู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับมันก็ต้องนำสืบให้ศาลเขาเห็นว่าอ๋อพนักงานสอบสวนคนเนี้ยความจริงเขาอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีนะครับแต่เขาถูกอำนาจถูกอิทธิพลถูกคนที่ใหญ่กว่าเขาเนี่ยบีบให้ทำสำนวนสอบสวนแบบไม่ยุติธรรมรูปคดีมันเลยออกมาว่าเราถูกดำเนินคดีทั้งๆที่เราไม่ได้กระทำความผิดนะครับก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องถามค้านนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยทั้งสิบอย่างที่ผมขึ้นให้ฟังนะครับก็คือเป็นไอเดียเป็นประเด็นที่สามารถใช้ถามค้านพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือหรือชี้ให้เห็นถึงประเด็นข้อต่อสู้ประเด็นความบริสุทธิ์ของจำเลยได้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับหากถูกใจคลิปสาระน่ารู้เช่นนี้นะครับไปดูได้ใน playlist Lawyer Tip เทคนิคทนายความและก็กระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่ผมอธิบายกระบวนการขั้นตอนนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำงานของทนายความไว้เยอะเลยไปติดตามรับชมกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ